โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Gaming Official วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคอนเทนต์ตามหน้าปกคลิปเลยครับ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์2กองหน้าคู่ยิงโหดเหมือนโกรธเมียมานะครับผมมันโกรธเมียมันโดนเมียด่ามานะครับผม เอาครับ ถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิป นี่ครับเรามาดูแผนการจัด ทีมกันเลยครับ ว่าผมจัดยังไงนะครับ จะเป็น 2 กองหน้าคู่ครับ จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดกับคาริมเบนเซม่าครับ สองคู่หูแต่ก่อนครับ ตอนอยู่เรอัลมาดริดครับ แต่ตอนนี้คริสเตียโน โรนัลโดได้ย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เรามาย้อนวันวานให้โรนัลโดครับ นี่ครับจะเป็นการจัดทีมของผมจะเป็น 2134 นะครับ 4312 ครับแผนการจัดทีมของผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าคริสเตียโน โรนัลโดกับคาริมเบนเซม่าเมื่อได้ยืน คู่กัน เมื่อได้ยืนหน้าคู่กัน2ตัวแล้วจะโหดแค่ไหนครับ จะโหดจะตึง จะยิงยับแค่ไหนไปดูเลยครับ นี่นะครับเราก็เข้า มา
Well, hello and welcome to another night to Football Heaven.
อยู่ในเกมแล้วนะ ครับผม
It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
นี่ครับเราเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
เรามาดูครับ ว่าคริสเตียโน โรนัลโด กับคาริมเบนเซม่า จะยิงโหดแค่ไหนครับเมื่อ
Truly, this is pristine heaven.
ทั้งสองคน ได้ยืนหน้าคู่กัน
The level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเลย ครับ อย่าลืม ครับ ผ่านเข้ามาเห็นคลิป นี้ผมก็ฝากกดไล
They know it means so much, and they
ค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ
also experience it with a great sense of privilege
ครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ
and to attend this most special of games.
เอาละครับ จังหวะนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ทุ่มครับ
This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
ฟอกบา ฟอกบา
As you can see, we've already started here.
ทุกคนครับผม
How do you think this turns up?
ได้บอลครับกาบี้ โรนัลโด
David De Gea,
โรนัลโดมองหาเบนเซ ม่าเบนเซม่า
simply because of the remarkable strides he's made to earn
ไปแล้วครับ เบนเซม่าลูกนี้
worldwide respect.
เฉียดเสาครับทุก คน
Finish.
เกือบเป็นประตูครับลูกนี้ค
Benzema did very well to get himself one-on-one.
ริสเตียโนโรนัลโดส่งให้คาริมเบนเซม่า
Now he's got to figure out how to beat the keeper.
เสียดายมากครับทุกคนยิงไม่เข้า คาริมเบนเซม่าครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเกมไม่ได้จบแค่นี้ครับ เกมมี90นาทีครับผม เรามาต่อกันนะครับ
Sancho.
แข็งมากครับทีมเขา
And here's Cristiano Ronaldo.
ได้บอลครับ นี่คือจังหวะสวนครับ เบนเซม่า เบนเซม่ามาอีกแล้วครับ
Very different outcome there.
ทุกคน
Just poor decision
ประตูออกมาตัดบอลได้
execution.
ไม่เป็นไรครับเอาไหมได้บอลครับ สวนเลยครับนี่
It's Cristiano
เบนเซม่า
That's a decent ball.
ไม่ได้บอลเลยครับผม
Needed to be better there. It's a wasted chance.
วีล่า เบนเซม่า
And here's Benzema.
วีล่า เบนเซม่า
Chases on. Ball's loose. He's after it. Bruno Fernandes.
สวนเลยครับผม
Petit.
วีโรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
เบนเซม่าได้บอล ยิงเลยครับจังหวะนี้ <coughs> ชนคานครับทุกคน
Wrong outcome.
จังหวะนี้ครับเบนเซม่าได้ยิงครับ
Agonisingly close.
ชนคานครับผมเกือบทำประตูได้ครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่คาริมเบนเซม่าเรามาดูกันต่อครับผม เงียบกริบครับครึ่งหลังครึ่งแรกไม่ยิงเลยครับผม ยิงครับแต่ยิงไม่เข้า
Bruno Fernandes. If you have just joined us, you'll be glad to know that you haven't missed a goal. Diogo Dalot. Forward it goes.
ได้เวลาสวนนะครับทุกคนเบนเซม่า
Eventually
โรนัลโด
doing any harm.
โด เรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโด1-0ครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดครับผม เป็นไงครับ เรามาดูจังหวะนี้กันครับ เบนเซม่าได้บอลส่งให้โรนัลโด โรนัลโดจับบอลได้ยิงเรียบร้อยครับทุกคน1-0ครับ
Seconds to get the ball from back to front.
เป็นจังหวะสวนของปารีสนะครับ
It was all very well.
จากคริสเตียโนโรนัลโดครับประตูที่ 1 เรามาดูครับว่าเขาจะยิงได้ไหมคาริมเบนเซม่ากับโรนัลโด อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
To put the ball in the net. That's What he's paid to do.
กดไลค์กันเยอะๆนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับ
It's Benzema. Well weighted. This is promising.
เรียบร้อยครับผมลูกที่2เป็นไงครับผม ยิงโหดเหมือนโกรธเมียเหมือนโดนเมียด่ามาครับผมคริสเตียโนโรนัลโด จังหวะนี้ครับเบนเซ ม่า
It's a good finish. The odds were against him.
ได้บอล เราส่งให้คริสเตียโนโรนัลโดครับ
Now, this fella's a
คริสเตียโนโรนัลโดจับบอลได้แล้วยิงครับเป็นประตูที่2ของเขาครับ
score. But that defence, it was a case of either got it or you don't.
เรามาดูกันต่อครับ
Second of the game, and an eye now for the hat-trick. Paris Saint-Germain take a 2-goal lead.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ครึ่งแรกครับ
The first half. Views on the first half?
ก็จบไปด้วย
Well, they had their opponents reeling by half, but
ที่สกอร์ 2-0 ครับครึ่งแรกแล้วเรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับ
to change somehow, but no breathing room.
ว่า โรนัลโดกับเบนเซม่าจะยิงได้อีกไหมครับ
Paris Saint-Germain sitting pretty here at half-time, 2-0 up.
เราไปต่อครึ่งหลัง เลยครับ เอาละครับเรามาดูครึ่งหลังครับเราได้เปิดบอลครับเบนเซม่า กาวี
The action is back underway.
เทียรี่ เขาตัดบอลได้ครับทุกคน ไม่เป็นไรครับเราแย่งมาได้ โรนัลโด
Tierney
เบนเซม่า
get it forward quickly.
ติดเซฟครับทุกคนเบนเซม่า
Benzema is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
จังหวะ สวนครับ
A lovely little footballing moment.
บอกเลยครับสองคู่หู เข้ากันได้ดีมากครับเบนเซม่ากับโรนัลโดสมัยแต่ก่อนครับที่เขาอยู่ด้วยกัน เรามาดูลูกเตะมุม
Cristiano Ronaldo is an obvious threat from set pieces.
ครับ เปิดให้โรนัลโด
He needs special attention to stop making them.
โรนัลโดลูก นี้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่
That's been
ส่งคืนหลังครับทุกคน
Maldini. Petit.
มีล่า เขาตัดบอลได้ครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ เราแย่งมาใหม่
Good challenge, he just stood firm. Hoists it forward.
ครับ จังหวะสวนของวีล่า โรนัลโด
And it's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด
Breaks on here.
มันส่งมาทำไมทางหลังทุก คน
Pass he's looking for.
ผมกดไปข้างหน้า
And it's Cristiano Ronaldo.
ไปครับไปครับไม่ผ่านกองลำผมหรอกครับ มาครับเบนเซม่า
Benzema.
โรนัลโด โรนัลโดจังหวะนี้ ติด super save แล้วครับทุกคน จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano Ronaldo really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เบนเซ ม่า แทงให้โรนัลโด โรนัลโดจับ บอลได้ยิงติด super save ครับทุกคนไม่เป็นไรครับเอาใหม่ เรามาดูลูกเตะมุมครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Cavani can get it clear.
ไม่ผ่านนะครับลูกเตะมุม ไปนะครับเปิดเข้าไป ยิง
There's a goal! This could fall anywhere.
ติดเซฟครับผม DKR
And they've been caught out here.
เราได้ลูกทุ่มครับ คุณ
Out of play.
เอา เขาได้ทุ่มเฉยครับทุกคน
Bruno Fernandes plays it forward.
ได้บอลครับเทอรี่ โรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
เบนเซม่า
Benzema.
เบนเซม่าเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ครับ เบนเซม่าครับผม ทำประตูขึ้นนำให้ปารีสเป็นประตูที่3ครับผม จากเทอรี่ครับเทอรี่ส่งให้โรนัล โดโรนัลโดส่งให้เบนเซ
Was a
ม่า
It always was.
ยิงเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ 3-0 นะครับ
Benzema is not exchanging here, yet he's afforded way too much freedom.
บอกเลยครับว่ายิงโหดเหมือนโกรธเมียมาครับผม
His His reputation should have been warning enough for them.
มาครับ อยู่ที่สกอร์ 3-0 นะครับทุก
Paris Saint-Germain take a 3-goal lead, and they are laughing out of sight.
คน ในนาทีที่ 69 เรามาดูกันต่อครับ ว่าเราจะทำได้กี่ลูก สำหรับ2กองหน้าคู่หูของเราครับ
Bruno Fernandes.
ไม่ผ่านแล้วครับพ้น สมบูรณ์ จังหวะนี้โรนัลโดของเขาได้ยิงครับ
For goal! Keeper's not concerned by that. Manchester United are showing good urgency, but they have to place more emphasis on their service into the box.
ไม่เป็นผลครับผม เรามาดูจังหวะสวนกลับของเราผม โรนัลโด ส่งมาเบนเซม่า
And it's Benzema.
เบนเซม่า เบนเซม่าส่งแรงไปครับทุกคนจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ
Bruno Fernandes. Lingard. Lindelof. Rashford.
แรชฟอร์ดเราได้บอลแล้วครับ
Well, no, that's not the ball he wanted.
ติดครับผม ติดบล็อกครับผม
Lingard. Paris Saint-Germain are closing in on a comfortable win. He's left his man.
ได้บอลแล้วครับ จังหวะสวนกลับของเรา เบนเซม่าโรนัลโด โรนัล โดโรนัลโดโรนัลโดรอเพื่อน
Looking to break out here.
โรนัลโด กาบี้วีล่า
Vieira.
เบนเซม่า
Now surely
เรียบร้อยครับผม
Benzema!
ลูกที่4ครับผมของปารีสแซงต์แชร์แมนจากคาริมเบนเซม่าครับผม
Ecstatic, fans delirious. This is utopia.
ยิงอย่างคมยิงอย่างโหดครับผมเบนเซม่า4-0ครับเรามาดูจังหวะนี้วีล่าแทงให้เบนเซม่า
Goals He finishes
เบนเซม่าจับบอลได้ยิงเรียบร้อยครับผม
Well, that's what I call finishing.
Right in the corner.
ใครก็หยุดเขาไม่อยู่ครับคาริมเบนเซม่า
Need to waste any time
จังหวะนี้วิล่า
It's a cracking goal.
เบนเซม่ายิงครับเรียบร้อย DKR ก็เอาไม่อยู่ครับลูกนี้ คาริมเบนเซม่าครับผมกับวีเอล่า เอามาดูต่อครับนาทีที่90
Paris Saint-Germain tear their opponents apart once again.
ทดเวลา 4นาทีครับผม
They are utterly ruthless.
ขออีกลูกหนึ่ง ได้บอลครับวีล่า
Good stubborn defending there.
เบนเซม่า
And it's Benzema.
ไปครับโรนัลโด แรงเกินครับลูกนี้
Benzema drives it forward. And that will be the final
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ
Great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
2 กองหน้าคู่หูของเราแล้วผมก็จบไปที่ 4-0 นะครับบอก
Only one team left.
เลยครับบอกว่า
No reflections then, Jim.
ยิงโหด
Yeah, the result that was dream a big team beating a not so big team, and the lesson dealt.
มันโกรธ เมียมานะ ครับผม เอาละครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับ ผมขอฝากกดไล
Reached the end of our coverage for today.
ค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ
Many thanks to Jim Beglin alongside me. And we'll see you next time.
เดี๋ยวคลิป หน้านะครับผมจะมาทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ผมขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับ